สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ วันนี้เราตามไปส่งน้องอุ๋งอิ๋งถึงรถตอกรถตู้เลยพี่น้อง นะคะ ตามแม่ปิไปค่ะ ทรงผมแม่อยู่ทรงดีหลี ตามมาส่งน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ วันนี้มื้อนี้เพิ่นมาได้มื้อนี้ ค่ะ มาลัยพวงใหญ่มาก พอการใช้เป็นหอบให้ลูกเพิ่น
ตกใจเอาอย่ามาได้มาได้กำนึง
โอ้พัด
ค่ะ ตกใจเนาะ
เอาหมู่บ้านเนี่ยไปภูเขาไฟมันจะเป็นหมากไป
มันบอก แย่งเขามาได้บุกินหน่วยเองฉันก็เอามาฝากกับประโยชน์ แย่งมากหมู่บ้านเดี๋ยวผลเดือนมิถุนา
มันจะวันเดือน16
เอาให้ ว่ามันเป็นสวน
พูดไปส่งน้อง
ของพระเอก มาไปกินที่อำเภอใดล่ะ
ว่าหรือตัวว่าหรือตัว
ตกใจหมด ผู้ได้จก ผู้ได้จกกัน
ว่าหรือตัว
ห้องเสียงนี่
อ้าวขวัญใจครูปอไหม ครูปอถ่ายน้องไม่ใช่ถ่ายน้องภูมิถ่ายน้องอิง
บ่มีบ่มีบ่อยากฟังบ่อยากรับรู้ธุระอีหยังบ่อยากรับรู้
เดี๋ยว
ทุกคนน้องภูมิน่ารักไหม
สวัสดีครับ
น้องภูมิ
บ่ได้เลยบ่ได้
น้องภูมิ
บ่เห็นหน้าเลยกล้องบังหน้ามากเลย
ถามว่าน้องภูมิน่ารักไหมต้องถามแฟนเขา
ไหนครูปอน้องภูมิน่ารักไหม
ไม่ใช่แฟนเขาหรอกแค่ชอบเขาเฉยๆรักใสๆจากมือ
เอา
กูบอหนูสิบอกกูบอเลย
เออ
เอาเลย
กูบอเมีย
อุ้ยเออเออ
ฉันเอาอยู่ดิ
กูปอมีเมียเหรอ
เป็นที่จะเอาผัวจะเอาเมีย
เอา
มี
เออ
งานเขาแล้วบัดเนี่ย
อีหลีติ
อุ้ย
อีหลีติ
เธอบอกน้องมันปะ
บ่ได้บอก
เอา เขากะทิหูตัวมีลูกกะทิมีเมียตัวเนาะ เพื่อจะออกมาทาง โอ้
อย่านะหยุดนะ
พูดอย่างป้าป๋า พูดอะไร
เอาเครื่องปากคือหยัง
เอาเอาเอา
เสียเด้อพูดจะขอให้ไปเสียเด้อ
เอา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 จกกันแหม เออนั่น
นั่น
หาจุกกันอยู่
มือนั่นมือ
ยังโจกโจกกับบังหนึ่ง
เขาโจกกันผู้ปอโจกผู้ไอ้ผู้ก็นอน ขาปังงเขาโจกอยู่แหม
ยั่วแม่ยั่วยั่ว
นอนอยู่ไอ้เขาโจกแหมใช้มาเบิ่งแหน่
นั่น
พอกระใส่กันไปน้ำมัน
พอเบาเรียนพอยุดผิดภาพเป็นเอาที่นี่แหม ไปขับไปเพื่อนโอ้เพื่อนเธอขับไปก่อน
นับมือสิลดอายุลงเรื่อย
โอ๊ยตายแล้ว โอ้ยโอ้ย
ๆเอ้ยคือหวานเถอะ
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
บิดดากบิดตูด
ใจเย็น
กินยาพาราเศร้าคือไข้หวัดเด้
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยจ้า
แมลงเจอกันค่ะ
เจอกันนะจ๊ะ
ฉันคือทายหัวใจแรงพ่อเลยพ่อเลยพี่อยู่
หัวจะกินพอแต่แม่
โอ้ยจะถือของเนาะ
เบิดไป
ไปเฮา
ไป
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะแม่ติ๋มน้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านทุกคน
แรง
ทางนี้ก็สิไปขึ้นรถ
โมงแรง
ก่อนคือเบิดขึ้นสูงเถี่ยบ่ปวดเอ็นข้อติ
เดินทางปลอดภัยนะ
สุดยอดขอบคุณคุณแม่นะคะ
เป็นแว่นสองเลน
แต่คำชมแบบเต็มเตรียมเลย
ก็จะเป็น
นั่นนั่น
เนี่ยมันเอามาพ่อแล้ว
นั่น
จะเป็นร้อยท้ายทั้งนั้นนั่นนั่นท้ายรักฐานไปก่อน ไปลวนลามลูก
ก้อนหนานั่นแมันบ่
กล้องผู้ปอว่าเป็นหนาผู้หญิงเลย
พ่อไปตะโดนแล้วล่ะค่ะ
ไปก่อน อุ้ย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 
คือว่าได้เลย
เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณแม่
ดีจ้า
อันลูกพ่วงนี่
เอาไปมีฝากพ่อเนี่ย
โอ้แต่แม่นชมดี
สวยเอาสวยแห้งนั่นนำมาพี่
นั่นเจอนั่นเอิญมาอย่างตรงมีอหย่างบอแล้วเอิญแม่แม่มาแม่ แล้วยานอย่างแล้วต้องยานอย่างล่ะแม่ด้วยวะ
ทำกับบัวได้โอ้ยเนาะ
มาไม่หน่อยเพื่อเคี้ยวคิวเจ้าแค่นี้ บอก
มันเป็นหยัง
แน่คิวพิจารณา
เอ๊บแม่ พ่อจ๋าคิวไม่เปียพ่อน่ะประหยัดได้แม่ได้พ่อ คิวแล้วกี่ เราหยานนี่อย่างหมูบัดยับแก่งคนอื่นแก่งดีดี
ถอยออกถอยออก
นั่นเห็นปะเอาแล้วเอาแล้ว
แม่ถอยออกถอยออก
แม่ จัดการแล้วลูกซ้ำเราเผือแล้วลูก
เรื่องเต็มสวนเต็มต้นเลยแต่ว่ามันอ่อน
โอละวนโอละเวงกันไปมวนกรุ๊ปนะคะ ก่อนจะกลับบ้านพ่อกันชัยเดินทางปลอดภัยนะคะ อ่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปค่ะโอ้ยไปรถ
ปลอดภัยค่ะปลอดภัยค่ะรถไปน้ำกันยังขี่รถจากของมาตะโดนแล้ว แม่จะได้2 เดือน2 ถึง 3 เดือน อะไรสู้รอบเดียวจบ โอ้ยก็ได้3 เดือนอยู่นะ ผ่านโปรอยู่ นะคะ แต่ว่าด้วยความสะดวกเขาก็เอาของเรา ปาด ทีมแอดมิน
ไปรถยังบัดนี้
อุ้ยบางคุณแม่ไหม
ปาดนั่นเงินล้วนๆเลยนั่นล้วนเงินล้วนๆนะคะเป็นกำลังใจให้ ทุกผู้ทุกคนทุกสายอาชีพพี่น้อง เอากะเฮ็ดงานเพิ่งแล้วกะเตรียมตัวที่จะกลับ
หาว่าอะไร
แม่นบ่เห็นเล่าอีหลี เห็นเทีเดียวตอนไปเตยหนาหันพ่อเมาเนี่ยแล้วก็หายเลย จะพูดได้จูงไปใส่
เอาไหมเอาไหม
จำได้ว่าประมาณตี 2หรือตี 3สิเห็นหน้าเวทีเห็นข้าวหนึ่ง
ปิดบ่คะ
มันมีกล่องหน้าเวทีอยู่บัดนี้หายไปเลยแม่หายไปเลยแม่แม่
มีแล้วอย่าไปบอกของเราเพราะว่าแม่มีดักฝัน
มี
การยัง ฉันนอนอยู่น้ำเธอแหละปี
มี
ไม่ใช่กลางวันค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย
น้ำรถจริงแม่
แม่น
กันแม่มือนี่แม่
แม่นติ
เอาขาใกล้กันอยู่
วิแม่เอาความจริงมาบอกดูแล้วมาขาไกลเจ้าอยู่นี่
หอดบ่นอนจักเชียร์ทายได้คลิป
นั่น ถ้าจะคลิปก็หายไปไสอ่ะ
ผู้สาวบ้านนี้งาม
อืม
ออกมาถ่ายคลิปเห็นผู้สาวแล้วก็ไปเลยไปเนี่ย
นั่น
เขาว่าหลังเวทีเธอหนึ่งสาม
ไปนี่คือไปหาน้ำมากินมันบ่ อ๋อรถอยู่ทางไหนฮึเอาทางพุ่น
ข้างนอกรถเจ้าของอยู่ใส่ค่ะบ่เกี่ยวกับรถแม่ค่ะ
ทางพุ่นสวัสดีครับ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 เดินทางปลอดภัยค่ะ
เงินกระโตออกมันนี่เสียหมดเลย
นั่น
จะไปน้ำข่อยวะนี่
1,200หมดเลย
จากมึงคน
โอนให้ลูกไปซื้อสูตรนักเรียน
ปลามาไปน้ำข่อยข่อยไม่มัว
ดีนะที่นี่ไม่มีค่าตัว
เจ้ามีสิทธิ์เลือกข่อยบ่มีหมูเจ้าก็ต้องไปน้ำข่อย
ของผู้ใด
มี
เสียอยู่ใส่บัด
มันก็เก็บของมันก็หอยก็เสียหมดเลย
มาไล่
บอ
เสียตอนไหนนี่
โมเมนมันมีคนนอกเขามาเด้ มีคนนอกเข้าออกอยู่ เห็นเซลแตกคุมๆอยู่
มันไม่รู้นะว่าเราอยากได้ตรงนั้นนะอย่างนี้ไหมมันต้องเป็นคนใกล้ๆตัวอย่างนี้ไหม
เอากระเป๋ามาคนเลยเดี๋ยวนี้
วิ
เอากระเป๋าพวกไกลๆ
อุ๊ย
มาคนเลย
เจอฉันแน่ๆของฉัน
อย่าคนไปเด้อมาเดี๋ยวมาคนฉันนะอย่าคนไป
อย่านะอย่าขวดฉันนะฉันยาน
ฉันลางาน13 มื้อฉันไม่ได้เป็นค่าตัวลูก
เป็นจังไหนบาท
เขาบอกกันในเงินบักหลายแต่ว่าฉัน
พอเป็นหยังเริ่มไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีบ้านฮาปันปันนะคะ แล้วก็ช่องลำปันลำปันพลัปันปันลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับมาลัยแอดมินนะคะ พี่น้องวันนี้
ขอบคุณสำหรับมาลัยล่วงหน้านะคะพรุ่งนี้นะคะ จากบ้านฮักปันปันเด้อเมื่อทับไปเล่นยูเอโสธรยวน
วันนี้วันนี้วันนี้
บุงคำไอ้ยูบุงคำ
มือนี่ เออมือนี่
หรือยูใส่เกาะ
ยาโสมืออยู่ศรีสะเกษ
มันบอก
บุงคำ
อำเภอนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่น
เธอถ้าเสียหนาเป็นหยังคือโจแก้มชมพูตองไว้สองจุด
เชิญกี้แค่รอขอบคุณนะคะอุ้ยอย่าเพึ่งซูมเด้อ
บ่ได้ซุ่มมันไกลอยู่
ขอบคุณ FC พี่ปันปันนะคะ เพราะว่ามือนี้อันจะบอกเลยว่าบ่ได้ตั้งตัวเนาะพี่ปันปันบอกว่าไปถ่ายคลิปให้หน่อย เราแต่งหน้ายังไม่เสร็จเลย ขนตาก็บ่ทันได้ติด อายไลเนอร์ เฮาต้องกรีด เราวิ่งไปถ่ายให้ แต่ว่ากะทำให้พี่สาว กะส่ำเป็นพี่สาวผู้หนึ่งเลย
ย่านมันจ่มอยู่ว่ามันก็ใส่ดีแท้
ที่แรกก็ว่าอยากจะจ่มอยู่เด้ว่า อุ้ย แต่งหน้าบ่ทันได้แล้ว ถ้าสิไปถ่ายปันปัน ถ้าบ่ไปถ่ายนาง นางสิเครียดบ่ ก็เลยตัดสินใจว่า เออ เอา ให้เอื้อยเขาเจ้ามีคลิปก่อน เออ เอา เขาก็ได้แล่นขึ้นไปถ่าย ที่เบิ่งเวลาเมื่อคืน 2 ทุ่ม 35 ขึ้นไปถ่ายคลิป เทิงย้านเจ้าของแต่งหน้าบ่ทัน เทิงย้านเอื้อยบ่ได้คลิป ก็เลยตัดสินใจเอาคลิปให้เอื้อยก่อน
สรุป
เพราะว่าเจ้าของลงมา เจ้าของมาติดขนตา ผมก็บ่ทันได้รวบ ลิปก็บ่ทันได้ทา ขนตาก็บ่ทันได้ติด
ขอบคุณน้องก๊อฟด้วยนะคะ
เลือกไปที่ของพี่
ใช่ ขอบใจมากๆ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่ติงที่มอบให้ก๊อฟค่ะ
อันนี้ขอบคุณพี่ติ่ง พี่ติ่งบ้านฮักปันปันจริยานะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC บ้านฮักม่วง บ่ว่าจะเป็นหมู่บ้านแม่สุจิตานะคะ แล้วก็ FC บ้านม่วง หมู่บ้านที่ว่ามาให้กำลังใจ แล้วก็มาให้ทิปน้องก๊อฟหน้าเวที ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เท่าใดที่พี่น้องให้น้องก๊อฟมา ขอให้พี่น้องได้กลับร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเด้อ ฝากหันกล้องมาทางฉันแหน่ ฝากพี่น้องเด้อพี่น้อง
มันบ่เว้าแล้วง่ายแหม
ฝากกดแชร์
ปวดแขน
ช่อง YouTube ปันปันลำเพลิน Official บ่ว่าจะเป็นทาง TikTok ปันปันจริยา แล้วก็ปันปันจริยาแฟนเพจนะคะ ทางเฟซ ทาง TikTok ทาง YouTube ฝากพี่น้องไปซอยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe
อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อค่ะ
อย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้พี่น้อง บ่อยากขอหยังหลาย อยากขอพี่น้องว่า ฝากกดแชร์กดไลค์ให้แหน่ เหลือโตนเด็กน้อยตาดำๆ ผู้หนึ่งมาจากอีสานคือกันพี่น้อง พี่น้องทุกคนก็ต้องผ่านจุดๆ นี้มาก่อน หมู่หนูก็บ่ได้ต่างจากพี่น้องเลย เพราะว่าพวกเราก็ต่างจุดๆ นี้มาเหมือนกัน เพราะว่าพวกเราจนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อย่าเยินหนี ฉันจะพูด
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า
คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เออ ฝากไปเฮ็ดเวียก
นี่ของกู ของกูนี่มัดบักใหญ่ เงินอยู่ในกระเป๋ากูนี่มัดบักใหญ่มา อ้าว